ขีปนาวุธ kh-32 หรือที่รู้จักกันในชื่อว่า kh-32 เป็นขีปนาวุธปล่อยจากอากาศความเร็วเหนือเสียงซึ่งถูกพัฒนาขึ้นโดยรัสเซียเพื่อเสริมศักยภาพด้านการรบทางทะเลและโจมตีเป้าหมายระดับสูงอย่างเรือบรรทุกเครื่องบินของศัตรูขีปนาวุธรุ่นนี้ถือเป็นการพัฒนาต่อยอดจากรุ่น kh-22 ที่เคยใช้ในช่วงสงครามเย็นโดยมีการปรับปรุงขีดความสามารถให้ทันสมัยยิ่งขึ้นทั้งด้านความเร็วความแม่นยำและการเจาะระบบป้องกันทางอากาศที่ซับซ้อน จุดกำเนิดและพื้นฐานการพัฒนา kh-32 ถูกพัฒนาโดยบริษัท r a j เกอร์ซึ่งเป็นผู้ผลิตขีปนาวุธภายใต้การควบคุมของกระทรวงกลาโหมรัสเซียการออกแบบขีปนาวุธนี้มีรากฐานมาจาก kh-22 ซึ่งใช้ในยุคโซเวียตโดย kh-32 ถูกออกแบบมาเพื่อตอบสนองภัยคุกคามใหม่ๆจากระบบป้องกันภัยทางอากาศรุ่นล่าสุดเช่นระบบ Aegis และเรดาร์แอนด์สไปหนึ่งของเรือรบสหรัฐ นักพัฒนาจึงเน้นให้ kh-32 มีความเร็วสูงระดับ hypersonic และสามารถยิงจากระยะไกลโดยไม่ต้องเข้าใกล้เขตควบคุมของระบบป้องกันศัตรูซึ่งเพิ่มโอกาสความสำเร็จในการทำลายเป้าหมายหลักอย่างเรือบรรทุกเครื่องบิน คุณสมบัติทางเทคนิคที่น่าทึ่ง ขีปนาวุธ kh-32 มีน้ำหนักประมาณ ห้าพันหกร้อย กิโลกรัม ความยาวเกือบ สิบสอง เมตร และสามารถติดตั้งหัวรบที่มีน้ำหนักได้ถึง ห้าร้อย กิโลกรัม หัวรบสามารถเลือกได้ทั้งแบบธรรมดาและแบบนิวเคลียร์ ซึ่งเพิ่มความยืดหยุ่นในการใช้งานตามเป้าหมายทางยุทธศาสตร์ ขีปนาวุธ kh-32 ใช้ระบบนำวิถีผสมผสานระหว่างระบบนำทางด้วยอินเดีย Inertial Guidance ระบบ จี พี เอส และเรดาร์ระยะไกล โดยสามารถโจมตีเป้าหมายได้จากระยะไกลถึงประมาณ หนึ่งพัน กิโลเมตร และมีความเร็วสูงสุดถึง มัค สี่จุดหก ซึ่งเร็วกว่าความเร็วเสียงเกือบ ห้า เท่า การเจาะระบบป้องกันทางอากาศของศัตรู หนึ่งในความสามารถที่โดดเด่นของ kh-32 คือการบินในระดับความสูงมากถึง สี่สิบ กิโลเมตร ก่อนจะดิ่งลงมายังเป้าหมายด้วยความเร็วสูงสุด ซึ่งช่วยให้มันสามารถเลี่ยงระบบตรวจจับของเรดาร์และระบบป้องกันขีปนาวุธแบบดั้งเดิมได้ การออกแบบเช่นนี้ทำให้ kh-32 กลายเป็นภัยคุกคามระดับสูงต่อกองเรือรบสหรัฐ โดยเฉพาะเรือบรรทุกเครื่องบินที่เป็นหัวใจหลักในการดำเนินการทางทหารระยะไกลของอเมริการัสเซียหวังว่าขีปนาวุธนี้จะสามารถเจาะระบบอีจิสและสร้างผลกระทบที่รุนแรงต่อแนวป้องกันของฝ่ายตรงข้าม แพลตฟอร์มที่ใช้ในการยิง kh-32 ถูกออกแบบให้ยิงจากเครื่องบินทิ้งระเบิดระยะไกล ที ยู ยี่สิบสอง เอ็ม สาม ซึ่งเป็นเครื่องบินรบยุทธศาสตร์ของรัสเซียโดยเครื่องบินลำนี้สามารถติดตั้งขีปนาวุธ kh-32 ได้หลายลูกและมีระยะบินไกลทำให้สามารถเข้าถึงเป้าหมายจากนอกเขตการป้องกันของศัตรู การผสมผสานระหว่าง ที ยู ยี่สิบสอง เอ็ม สาม และ kh-32 สามสิบสอง ช่วยให้รัสเซียสามารถสร้างภัยคุกคามจากระยะไกล โดยไม่จำเป็นต้องนำเรือรบเข้าใกล้เขตควบคุมของศัตรูซึ่งลดความเสี่ยงของการสูญเสียกำลังพลและยุทโธปกรณ์ เป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์และผลกระทบทางการเมือง ขีปนาวุธ kh-32 ไม่ได้เป็นเพียงอาวุธทางเทคนิคเท่านั้น แต่ยังเป็นเครื่องมือทางการเมืองในการสร้างสมดุลของอำนาจในระดับโลก โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับชาติตะวันตกเพิ่มสูงขึ้น การมีขีปนาวุธที่สามารถเจาะทะลวงระบบป้องกันของนาโตได้ทำให้รัสเซียสามารถต่อรองเชิงยุทธศาสตร์ได้มากขึ้นโดยเฉพาะในพื้นที่ยุโรปตะวันออกและทะเลดำซึ่งเป็นพื้นที่ขัดแย้งที่รุนแรงในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ข้อจำกัดและความท้าทายในการใช้งาน แม้ว่า kh-32 จะมีความสามารถที่น่ากลัวแต่ก็มีข้อจำกัดอยู่เช่นกันขีปนาวุธรุ่นนี้ต้องอาศัยเครื่องบินยิงเฉพาะทางและจำเป็นต้องปฏิบัติการภายใต้สภาวะที่ไม่มีภัยคุกคามทางอากาศอย่างเข้มข้นเนื่องจากเครื่องบิน ที ยู ยี่สิบสอง เอ็ม สาม เองยังสามารถถูกตรวจจับและโจมตีได้ นอกจากนี้ยังมีข้อกังวลเกี่ยวกับความแม่นยำในกรณีที่ระบบ จี พี เอส ถูกรบกวนหรือถูกปิดกั้นรวมทั้งค่าใช้จ่ายในการผลิตและบำรุงรักษาที่สูงมากเมื่อเทียบกับอาวุธชนิดอื่น ฮ่าฮ่า บทสรุป kh-32 กับอนาคตของสงครามยุทธศาสตร์ ขีปนาวุธ kh-32 แสดงให้เห็นถึงแนวโน้มของการพัฒนาอาวุธยุทธศาสตร์ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ที่เน้นความเร็วความแม่นยำและความสามารถในการเจาะระบบป้องกันขั้นสูงไม่ว่าจะเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินเรือรบหรือระบบป้องกันอากาศ แม้จะยังไม่ถูกใช้งานในสนามรบจริงอย่างเปิดเผยแต่ kh-32 ก็เป็นสัญลักษณ์ของการขับเคลื่อนด้านเทคโนโลยีการทหารของรัสเซียและเป็นหนึ่งในอาวุธที่ทั่วโลกต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะในสถานการณ์ที่โลกกำลังเผชิญกับความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์อย่างต่อเนื่อง